มาอย่างยาวนาน ก็หายเหน็ดเหนื่อยเนาะในส่วนการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
ประชาชนมีความสุขนะเราก็
แสดงความเคารพอนุสาวรีย์จอมพลและมหาอำมาตย์เอก เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีตรงหน้าวยัด มือลง ถอดหมวก
ในลำดับต่อไป
ได้สักการะอนุสาวรีย์นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะกลับประจำจุดเดิม
อนุสาวรีย์จอมพลและมหาอำมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ตรงหน้า
ปีครึ่งนะครับที่ พลตรีอโณทัยชัยมงคลนะครับได้เข้ามาเป็นผู้บัญชาการมณฑลบกที่สามสิบสองนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านปองนัก
แล้วก็ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งโรงพยาบาลสนามต่างๆกำลังพลของเราชาวค่ายได้ไปช่วยเหลือในทุกๆพื้นที่นะคะ ก็ได้รับคำชื่นชมนะแล้วก็ขอบคุณในส่วนของหน่วยทหารที่ช่วยเหลือและดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์
วยัด ยกอกอัพ ธนเดชธรรมชัยผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลมณฑลทหารบกที่สามสิบสองมากระทำพิธีรับ
ทหารบกที่สามสิบสอง ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง ให้นายทหารรับ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสอง เพื่อนนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และทหารกองประจำการทุกนาย ตลอดระยะเวลาที่ผมดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสอง ผมได้รับความร่วมมือ ร่วมใจจากผู้บังคับหน่วย ฝ่ายหน่วย จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมจะให้การสนับสนุน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองและกำลังพล ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองท่านใหม่นั้น ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ผมมีความเชื่อมั่นว่า ท่านจะนำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่หน่วย มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง
ซึ่งธงประจำหน่วยนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งการบังคับบัญชา แสดงถึงความองอาจกล้าหาญสง่างาม และเราจะเป็นหน่วยทหารที่อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน
พลตรีอโณทัยชัยมงคลที่เคารพ เพื่อนนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และทหารกองประจำการทุกนาย ตลอดระยะเวลาที่ท่านพลตรีอโณทัยชัยมงคล ได้ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ท่านเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นผู้ที่ยึดมั่น และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันเป็นอย่างยิ่ง
ยกอกเอ๊ะ มือลง
สำหรับการประกอบพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาระหว่างพลตรีอโณทัย พบปะทักทายด้วยเช่นกันนะคะ
ก็ถือว่า เป็น หกสิบหนาว หกสิบร้อน หกสิบฝน